ถึงเวลาพี่น้อง แก้คาวครับ 40 ต้องเข้าแล้วครับพี่น้อง เนี่ยครับ นี่ครับ คำนี้นะ เต็มกันมาเลยครับ พวงผ้าขี้ริ้วเนาะ คำเตือน เนื้อหาในการทำอาหารที่พี่น้องได้รับชม อาจบ่คือที่หมู่เจ้าเคยเฮ็ดมาแต่ทางใด ให้พี่น้องเข้าใจ พ่อครัวเพิ่นยังใหม่ ยามเฮ็ดแนวกินอาจสิมีอาการงึกๆ งักๆ พ่อครัวบ่ได้เมาแต่อย่างใดเด้อพี่น้อง กราบสวัสดีพี่น้อง มื้อนี้พบกับบ่าวแจ็คมุมมาม บ่าวแจ็คมุมมามก็มีเมนูมานำเสนอครับ เป็นเมนูก้อยงัวครับ มื้อนี้สิมากับการก้อยงัวสูตรเด็ดครับ สูตรอุบลนะพี่น้อง เป็นการก้อยงัวของเจ๊นันอูมามิครับ คงคอนเซปต์ครับ คุณภาพเต็มครก ผงชูรสเต็มช้อนครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมากับอาหารพื้นบ้านท้องถิ่นอีสานบ้านเฮาพี่น้อง เป็นการก้อยงัวครับ ก้อยงัวครับ มื้อนี้ก็สิใส่กับสามอย่างครับ มีผ้าขี้ริ้วครับพี่น้อง แล้วก็ใส่กับตับหวาน แล้วก็ใส่กับเนื้อ เป็นเนื้องัวครับพี่น้อง มื้อนี้สิมากับผักที่หลากหลายครับพี่น้อง หลากหลายแฮงครับพี่น้อง อย่างแรกเป็นผักไส่ครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ทีเด็ดเลยครับพี่น้อง อย่างที่สองครับ เป็นยอดมะกอกครับพี่น้อง อย่างที่สามเป็นยอดบักตูมพี่น้อง อย่างที่สี่เป็นกรีนโอ๊กครับพี่น้อง อย่างที่ห้าเป็นถั่วฝักยาวครับ อย่างที่หกก็จะเป็นมะเขือหลากสีพี่น้อง แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นลูกโดดครับ เป็นกระเทียมพริกสดครับพี่น้อง เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับพี่น้อง มาเริ่มกันเลยครับ มาครับพี่น้อง ประเดิมคำแรกพี่น้อง บ่าวแจ็คขออนุญาตซดเลยนะครับ คำแรกพี่น้อง นี่ครับ ซดครับ ซด นี่ครับ ติดผ้าขี้ริ้วมา ตับหวานพร้อมพี่น้อง เนี่ย เห็นกับบ่าวแจ็คบ่ นี่ครับ คำแรก ยำถืกตับหวานพี่น้อง หวานเจี๊ยบพี่น้อง ใส่กับผ้าขี้ริ้วครับ ยำเลยพรพุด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 เลยครับพี่น้อง บัดนี้พี่น้อง ถึงเวลาเอาแท้แล้วครับพี่น้อง คำแรกบ่าวแจ็คขอประเดิมบักเขือสีเด้อพี่น้อง บักเขือสีครับพี่น้อง คุยกับข้าวเหนียวครับ ครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย ย่อยๆ โอ้ย เข้าเงยก่อนพี่น้อง ขออภัยด้วยครับพี่น้อง กินก้อยกะสิย่อยแหน่จักหน่อยเนาะ นี่ครับ คำนี้นะ เต็มกันมาเลยครับ พวงผ้าขี้ริ้วเนาะ คำเมื่อกี้พี่น้อง โอ้โห แซ่บแฮงพี่น้อง ย้อยคางเลยครับพี่น้อง <coughs> อันนี้ก้อยมาใหม่ๆ พี่น้อง หอมข้าวคั่วครับพี่น้อง มาครับ มื้อนี้คำสองครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่กับผักไฮโดพี่น้อง นี่ครับ ก้อยงัวห่อผักครับ นี่ครับ โอ้ เหี่ย เหี่ย เป็นก้อยงัวห่อผักพี่น้อง พี่น้องท่านใดบ่เคยลอง ลองเบิ่งนะครับ ใส่กับผักไฮโดครับ กรอบครับ เว้าพื้นก้อยงัวนี่ครับ กินยามใดก็แซ่บพี่น้อง กินยามใดบ่เบื่อพี่น้อง มันเป็นอาหารเสริมบ่าวจักรพี่น้อง กินได้เรื่อยๆ พี่น้อง เมนูนี้ครับ บ่กินแล้วบ่เบื่อครับพี่น้อง มาครับ วันนี้พี่น้อง คำนี้ครับ ใส่กับยอดมะกอกพี่น้อง นี่ครับ กินก้อยกินลาบมันต้องผักหลากหลายจังซี่ครับพี่น้อง นี่ครับ มาครับ ยอดมะกอก สำหรับท่านใดนะครับ ที่อยากเฮ็ดก้อยกินลองเบิ่งครับ แต่ว่าเฮ็ดบ่เป็นครับพี่น้อง อันนี้ต้นคลิปบ่าวจักรก็ลงไว้ให้นะครับ วิธีการเฮ็ดก้อยงัวพี่น้อง ก็เป็นการเฮ็ดของเจ๊นันครับพี่น้อง บ่าวจักรถ่ายคลิปให้เพิ่นครับ ลองเบิ่งครับ คิดอยากจัดไปครับ เนื้องัวครับ นี่ครับ ก็สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ ที่ยังบ่ทันไปกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่องของเจ๊าะแจ๊าะ Channel ครับ ก็ฝากพี่น้องไปกดไว้ให้ด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ให้บ่าวจักรด้วยนะครับ เวลาบ่าวจักรลงคลิป พี่น้องสิบ่พลาดความแซ่บไปพร้อมกับบ่าวจักรครับพี่น้อง ก็อย่างคลิปนี้ครับพี่น้อง ก้อยงัวครับ คำนี้ครับ ใส่กับยอดใบบักตูมพี่น้อง เน้นๆ เลยครับ คำนี้พี่น้อง บ่ได้คุยเด้อครับพี่น้อง คำนี้ขออนุญาตซดนะครับ นี่ครับ ซดใส่ข้าวเหนียว ถึงเวลาพี่น้อง แก้คาวครับ 40 ต้องเข้าแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ แก้คาวครับ กินก้อยงัวแล้วมันคาวพี่น้อง ต้องใส่จักเป๊กครับพี่น้อง นี่ครับ แก้คาวครับ แก้คาว โอ้ พี่น้องครับ บ่าวจักรลืมผักใส่พี่น้อง ลืมครับ ลืม ขออนุญาตกินลาบใส่กับใบบักไซเนาะ ลองเบิ่งครับ นี่พี่น้องครับ คำนี้ครับ ใส่กับลูกโดดด้วยครับพี่น้อง ใส่กับกระเทียมพี่น้อง มาครับ มากินก้อยกับบ่าวจักรพี่น้อง กรีนโอ๊คครับ พี่น้อง วันนี้เจ๊นันเราจัดผักมาให้หลายครับพี่น้อง โอ้ย เกี่ยมกับผักซุคำเลยพี่น้อง กินแบบเรื่อยๆ ครับ เปลี่ยนผักคู่คำครับพี่น้อง แซ่บครับ กินจั่งซี้มันหลากหลายดี พี่น้องครับ คำนี้ใส่กับผักไส่ครับ ถ้าพี่น้องท่านใดบ่เคยกินก็รสชาติออกขมๆ แหน่เด้อครับพี่น้อง ผักไส่ครับ แต่ว่าก็แซ่บครับพี่น้อง เข้ากันดีขนาด ก้อยขมๆ นี่ครับ เข้ากันคัก บัดนี้ครับ กรีนโอ๊คครับ คำนี้พี่น้อง กรีนโอ๊คครับ นี่ครับพี่น้อง บักเขือครับ นี่ ครบสีพอดีพี่น้องครับนี่ ใส่กับบักเขือขาวครับ นี่ครับ เข้ากันดีครับ กินกับก้อยกับลาบ พี่น้อง ใส่ข้าวเหนียวครับ คำนี้ พี่น้องครับ เน้นๆ เลยครับ ยอดบักตูมครับ ช่วงนี้ก็สดรัวๆ นะครับพี่น้อง เนี่ยครับ ช่วงนี้ก็สดรัวๆ นะครับพี่น้อง มาช่วงทีเด็ดแล้วครับ กำลังแซ่บครับช่วงนี้ สดไหลไปพี่น้อง ก็ขอบคุณพี่น้องครับที่รับชมคลิปบ่าวจักรจนฮอดท้ายคลิปครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เดินทางจนฮอดคำสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง สำหรับคลิปก้อยงัวครับ ใส่กับผักมิกซ์ สามสี่ห้าอย่างครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก้อยงัวขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ